ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้แจ้งผลหลังลาวพัฒนาออกเนาะค่ะ เป็นจังไดพี่น้องเลขฝัน ฝันที่แอดอุ่มอ่าขอโทษเด้อค่ะถ้าแอดเว้าใส่คำศัพท์บ่ถือเนาะอุ้มร่างของหลวงปู่เพิ่นเนาะค่ะเพิ่นมา อ่ามรณภาพอยู่บ้านแอดเพิ่นว่าง่ายก็คือเพิ่นเสียชีวิตอยู่ในเฮียนแอดนี่เนาะ ค่ะแอดอุ้มเพิ่นขึ้นเลยค่ะพี่น้องแอดเว้าความฝันให้พี่น้องฟังหลายรอบเด้เนาะ แอดก็เลยฟันไปลงที่ไปห้าน้อยอยู่ไม่ออกว่านบ่ออกนะคะแอดก็เลยว่าเล่ามาเล่ามือนี้แน่นอนผู้ใดพิมพ์เขามาถามแอดก็ให้เก้าศูนย์เม็ดเดียวเลยค่ะนะคะ ออกจริงๆแอดบ่ได้แม่นได้ค่ะปูเพิ่นซอยเนาะปูเพิ่นซอยเข้าที่เก้าศูนย์ตรงๆ ถ้าบ่มามือนี้เนาะแอดว่าไปรัฐบาลแน่นอนค่ะไปเบิ่งผลของผู้ใดเขาแน่เข้าทั้งสามใบพี่น้อง เข้าทั้งสามใบน้องต้าเข้าเป็นตัวกลับ ผลออกที่เก้า ศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งแปด นี่ค่ะของน้องต้า ของน้องต้าเข้า ตัวกลับเนาะค่ะ เป็นตัวกลับก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะเฮาซื้อ เฮาซื้ออ่า นะคะ โอ้ยดีใจพี่น้องดีใจน้ำพี่น้ำน้องเนาะค่ะผลออกเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งแปดพี่น้อง นะคะ เก้าศูนย์ ของเซียนสารคามเข้าที่หนึ่งแปดตรงๆเนาะค่ะ อ่าเสียดายลักลอยเฮาก็ว่างถึงเนาะพี่น้องถ้าแอดเอาแปดหนึ่งลงมาเน้นนี่ แตกสามตัวเลยเนาะค่ะ นะคะอ่าคือว่าของเพิ่นมาจังสี่เนาะ นะคะของเพิ่นมาจังสี่ก็ต้องเอาตามนี่ละเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะเสียดายเว้าไปเถอะละค่ะว่านั่นเป็นของเจ้าของนะคะ นี่แอดจะเว้าให้ฟังว่าแอดเน้นคักเน้นแน่เห็นว่าแอดขีดเส้นใต้ไว้ทาเลย ที่เลขศูนย์กับเลขเก้า เห็นบ่พี่น้อง ที่เลขศูนย์กับเลขเก้า แต่แอดฟันเน้นบนคักโพดเนาะศูนย์เลยได้ไปอยู่หลักลอยจ่อยเนาะพี่น้องเนาะ เก้าศูนย์ หนึ่งแปดอ่าหนึ่งก็ติดบนอยู่ดอกเว้ยเนาะค่ะเลขติดบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แปดสิบกว่างวดแอดโฟกัสให้ตามสูตรนี้เลย พี่น้องแปดสิบกว่างวดอีหลีได้ค่ะ เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามแอดนะคะ แอดขีดเส้นใต้ไว้เห็นบ่ค่ะ อ่าแอดยันพี่น้องบ่มั่นใจนำแอดไปขีดสองเส้นที่เลขเก้าแล้วก็มาขีดสองเส้นแต่ว่ามันทับกันเนาะค่ะศูนย์แอดกับบ่ถิ่มแอดฟันไว้เลยชนกัน นะคะแล้วก็เข่าตัวกลับก็เอาคือเก่าเนาะพี่น้อง เข่าตัวกลับก็เอาคือเก่า นะคะ เข้าที่ศูนย์เก้าเนาะค่ะ โอ้ยดีใจดีใจน้ำพี่น้ำน้องอ่าผู้ใดทักเขามาถามแอดกะว่างบหน่อยซื้อเม็ดเดียวเก้าศูนย์อ่า เอฟ ซี พี่น้องก็ถามแอดว่า เอ้ยขอโทษค่ะเก้าไม่ได้เข้าบนนะคะขอขออภัยพี่น้องนะคะ อ่าแอดก็บอกแต่ว่างบหน่อยจัดไปเลยเก้าศูนย์เม็ดเดียวเนาะค่ะ ติดบนเลขเด่นบนนี้เอาศูนย์ด้วยที่หลักร้อยนะคะ สำหรับของแอดนี่บนล่างนะคะ แอดก็บอกว่าเม็ดเดียวมือมันสิหมานซื่อๆดอกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปตามเบิ่งว่าสูตรใดเขาแน่เนาะค่ะสามใบนี้เข้าครบทั้งสามใบพี่น้อง น้องต้า แอดจิต เซียนสารคาม เข้าบนล่างเลยนะคะเข้าบนล่าง พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ เข้าทั้งสามเซียนเนาะค่ะเข้าทั้งสามเซียนพี่น้องเอาไปเบิ่งสูตรอื่นกันต่อเนาะค่ะ ว่า อ่าสูตรใดเขาแน่พี่น้องนะคะสูตรใดเขาบ้างนะคะ สูตรไหนเข้าบ้างเนาะค่ะ ดีใจน้ำพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดได้ตามเนาะค่ะ อ่าข้างล่างออก เก้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องสิบหน่วยบน สิบหน่วยบน ชุดนี้หลุด ชุดนี้เข้านะคะที่เลขหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งแปดเนาะค่ะ สิบหน่วยบนเบิ้งหัวขอพร้อมเด้อค่ะพี่น้องอ้าวแอดกับเบิ้งอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะ ที่หัวขอสิบหน่วยบนเนาะค่ะ เข้าที่เลขหนึ่ง ที่หลักสิบ นะคะ สิบหน่วยบนสูตรนี้นะคะ นั่นจับคู่กันอีกแล้วพี่น้องนะคะสูตรนี้ ศูนย์หนึ่ง แปดนะคะ บ่ผิดหวังพี่น้องเอาสูตรนี้ประกบกันได้เลยนะคะพี่น้อง สิบหน่วยบนแอดฟาวไลแอดก็บ่ได้ใส่เครื่องไม้ให้เนาะค่ะ นี่ล่ะ ยศนะคะ ชุดนี้ สองตัวหนึ่งบ่หลายคู่พี่น้องจับคู่ได้คือกันงวดก้อนนี่ก็จับได้เห็นบ่ค่ะ นะคะ พี่น้องสูตรนี้โฟกัสไปที่สูตรนี้ได้เลยคือกันเห็นบ่ค่ะ จับกันเข่าหลายหลายงวดคือกันเนาะค่ะ พี่น้องแต่มันจะมีอยู่สามใบสูตรหนึ่งรุดไปเนาะค่ะ สูตรนี้ อ่าชุดนี้พี่น้องแคปไว้นะคะ ประกบคู่ได้สามตัวเลย ศูนย์หนึ่งแปดพี่น้องมันจะเป็นสเต็ปอยู่ค่ะเดี๋ยวแอดจะตั้งซื้อให้แอดบอกอยู่ว่าถ้าชุดนี้เข้าเดี๋ยวแอดจะตั้งซื้อให้เนาะค่ะเพราะว่ามันจะได้ไม่งง บ่หลงสูตรเนาะค่ะอ่ะก่อนอื่นแอดนี่แหละจะเป็นผู้หลงก่อนพี่น้องเนาะ เข้าล่างไปแล้วเอ้ยเข้าบนไปแล้วที่สิบหน่วยบน หนึ่งแปดนะคะชุดที่หนึ่งนะคะ อ่าแอดเอาลงหลายแอดก็บอกพี่น้องอยู่ดอกหันลงให้เป็นแค่แนวทางนะคะ สิบหน่วยล่างบัดที่นี่เนาะค่ะ อันนี้สิบหน่วยล่าง น้องต้าสามด้วยค่ะชุดนี้น้องต้าสาม ชุดนี้หลุด ชุดนี้เข้า ที่ เก้าศูนย์ ที่เลขศูนย์สิบหน่วยล่างเนาะค่ะ เก้าศูนย์ ศูนย์เดิน นะคะ ดูใบต่อไป นะคะ ชนที่ศูนย์ซื่อๆพี่น้อง ชุดนี้ประกบคู่บ่ได้มือนี้แต่ชนกันอยู่ที่ ศูนย์นะคะพี่น้องเบิ่งเด้อนะคะ ชนกันอยู่ที่ศูนย์ บ่มีเก่านะคะ เข้าที่ศูนย์เข้าที่ตัวชนนะคะพี่น้องเข้าที่ตัวชนซื่อๆจับคู่ไม่ได้ที่ชุดสิบหน่วยล่างน้องต้าสามจำซื้อเอาเพราะว่าแอดลงรอบหน้าแอดจะลงเป็นน้องต้าหนึ่งน้องต้าสองน้องต้าสามไปเลยนะคะ น้องต้าสามเข้าที่ตัวชนจับคู่ไม่ได้นะคะ น้องต้าสามแล้วก็ ไปที่เด่นบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ เด่นบน มาครบบ่บ่มีเก่านะคะ เด่นบนลงไปก่อน ศูนย์ หนึ่งแปดนะคะ อ่ะชอบมาสองตัวนี่สูตรนี่โฟกัสได้เลยพี่น้องนะคะ ชอบมาน้ำกัน เด่นเราจะเอาหลักร้อยด้วยนะคะถ้าเด่นถ้าสิบหน่วยก็คือสิบหน่วย นะคะ สูตรนี้ก็ได้ที่หลักร้อย อันนี้ไม่ใช่อันนี้สิบหน่วยหลุดนะคะ หลุด ศูนย์หนึ่ง แปดหลุดนะคะ มันก็ยังจับคู่ได้อยู่เนาะค่ะ ยังก็ยังจับคู่ได้อยู่หอดสามตัวแตกคนตัวนี้พี่น้อง นะคะ ศูนย์หนึ่ง แปด พี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวแอดแต้มก่อนอันนี้สิบหน่วยเอาเฉพาะเลขแปด ที่นี่นะคะ อ่าเด่นบนเราจำเป็นต้องเอาหลักร้อยด้วยเพราะว่าเด่นบนเนาะ นะคะวันนี้มาจับคู่กันพี่น้องมาเนี่ย จับคู่ ได้ที่ตัวไหนได้ที่ ศูนย์หนึ่งแปดพี่น้องดูนะคะ ชุดนี้คือชุดที่ น้องต้าห้าเนาะค่ะเด่นบน ชุดบน เข้าที่ศูนย์หนึ่งแปดสามตัวด้วยนะคะ ชุดนี้เอิ่นว่าแตกสามตัวเลยค่ะพี่น้อง ที่ศูนย์หนึ่งแปด น้องต้าห้า เข้าเป็นชุดที่สองที่จะจับคู่ได้นะคะ ชุดแรกได้ที่เก้าศูนย์ชุดล่างเนาะค่ะ เข้า ทุกชุดเลยขอให้เข้าทุกชุดใบแนวทางเข้ายังเข่าทั้งสามเสี้ยนเนาะพี่น้อง ใบนี้สิบหน่วยบนมาอีกแล้วมาด้วยกันเลยที่ห้าหนึ่งแปดมาเฉพาะหนึ่งกับแปด สิบหน่วยบนมาที่หนึ่งกับแปดนะคะ หนึ่งกับแปดศูนย์หนึ่งแปด เดินต่อเด้อจ้าเดินต่อพี่น้อง มื้อนี้สุดปังเลยค่ะ อ่ามื้อวันจันทร์นะเฮาก็สุดยอดเลยพี่น้องวันนี้เรายังเดินได้ต่อ อ่าชุดนี้หน่วยบนหลุดนะคะ ศูนย์หนึ่งแปดอ่าหลุดเป็นวันแรกนะคะ ได้จับคู่ได้บ่น้อไปหลุดน้ำกันพี่น้อง ได้ค่ะ ที่เด่นบนเดินยาวๆแทนใบเต็มสูตรนี้แปดสิบกว่างวดที่แอดโฟกัสไปให้โฟกัสอ่าแอดโฟกัสที่สูตรนี้ให้ตามสูตรนี้นะคะ ศูนย์หนึ่งแปด เดี๋ยวแอดจะประกบคู่ให้เบิ้งเด่นบนนี้เอาหลักร้อยด้วยนะคะ ถ้าเด่นบน โฟกัสสูตรนี้พี่น้องให้พี่น้องตามสูตรนี้เลยนะคะ ให้ตามสูตรนี้ที่นี่เอามาประกบกันนะคะ ประกบคู่ที่น้องต้าสองนะคะ น้องต้าสองก็แตกที่หนึ่งแปดอีกนะคะ แตกถ้าจับสามตัววิ่นกันก็สามตัวแตกที่ศูนย์หนึ่งแปดอีก นะคะ น้องต้าสามผ่านอีกเนาะค่ะ น้องต้ายังนี่น้องต้าสาน้องต้าสองน้องต้าสองเนาะค่ะเบิ้งหัวขอน้ำพี่น้อง น้องต้าสอง โอ้โหพี่น้องค่ะ สุดยอดเลยพี่น้องมือนี้นะคะ สูตรเท่าเดินทุกสูตรเลยนะคะเดินทุกสูตรเลย พี่น้องเลือกตามอำเภอใจเลยว่าพี่น้องมักชุดใดเนาะค่ะ น้องมักชุดใดตามชุดนั่นพี่น้อง อ่าเลขติดของ เลขมีที่มาก็ไม่ใช่ย่อยเด้อค่ะพี่น้อง เลขติดบนล่างมาทั้งหนึ่งแล้วก็แปดนะคะมาทั้งหนึ่งแล้วก็แปด โอ้สุดยอดเลยนะคะ อ่า เก้า ศูนย์หนึ่งแปด เป็นยังไงพี่น้องเพิ่นมาลงน้ำเฮามือแรกเข่าบนรางเลยเด้ค่ะ เข่าบนรางเลยมาลงน้ำเฮามือแรกที่ห้าศูนย์ห้าหกเห็นบ่ค่ะ บ่ธรรมดาไม่ธรรมดา สำหรับเลขติดบนล่างนะคะของเลขมีที่มาพี่น้อง ถือว่าอ่าผ่านนะคะสิบหน่วยล่าง ไม่มีสี่และไม่มีสองผิดเนาะค่ะ สูตรนั้นมีบ่เนาะพี่น้อง ใบนี้ อ้าว ชุดนี้หลุดนะคะ ล่างชุดนี้หลุด หลุดไปแล้วหนึ่งชุดนะคะ หลุดไปแล้วหนึ่งชุดพี่น้องค่ะ นี่ชุดใดอีกบอสิบหน่วยบนที่แอดเอาลงรุ่นมันจะมีอีกชุดหนึ่งนะคะ อ่ามันมีอีกชุดหนึ่งที่แอดว่าอ่าที่ถ้ามันเข้าแอดจะตั้งซื้อให้ชุดนี้ไงพี่น้อง แจมบ่ค่ะ ตามต่อตามต่อ ดีใจเด้อสำหรับผู้ใดใดมือนี้ผู้บ่ได้สู่ไม่เด้อพี่น้อง เลขเข้าเข่ามือนี้รั่วๆเลย มี เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์บอกให้แอดเศร้าเฮ็ดซะว่าซั่นเนาะค่ะอ่าสร้างเพิ่นเนาะแอดจะจะก้าวข้ามจุดนั้นไปเนาะค่ะสร้างเพิ่นเพิ่นบ่รู้จักแนวทางของแอดเนาะค่ะ สูตรนี้หน่วยล่างเข้าตรงๆที่เก้าศูนย์ศูนย์อ่าหลักหน่วยนะคะเข้าตรงๆที่ศูนย์แล้วก็สูตรนี้เดินเงี้ยวๆชุดเก่าของแอดได้นี่หลุดนะคะพี่น้องหลุดคือหลุดนะคะเราจะได้เอาไปแก้ไขเจ้าของเนาะค่ะสำหรับชุดที่เข้าประกบคู่กันเข้าโอ้ยบ่หน่อยนาชุดชุดอื่นเลยพี่น้องชุดนี้แล้วแอดจะตั้งซื้อนะค่ะนี่ล่างสิบหน่วยล่างลาวพัฒนาจับคู่ได้อีกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าของแอดนี่แหละค่ะอ่าเข้าชุดของแอดนี่แอดจับเลขเด่นชุดนี้ชนกับของแอดนะคะอยู่ในใบเต็มนะคะเข้าทุกชุดพี่น้องถ้าผู้ใดบ่ถือก็แม่นดวงบ่มีคักๆล่ะค่ะมื้อนี้นะคะสู่ใหม่นะคะสู่ใหม่ขนาดใบเต็มอ่ะเข้าทุกใบพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เก่งเด้อค่ะอันเว้านี่อ่ามายืนยันให้พี่น้องฟังซื่อๆนะคะอ่าแล้วเพิ่นจะว่าแอดขี้คุยอีกนะคะแอดก็บ่รู้จักสิเว้าจังใดยังเฮ็ดถูกใจเนาะค่ะตั้งหน้าตั้งตาเม่นอีหลีเด้พี่น้องเป็นตาเบิ่งจังหนึ่งก็เป็นตาสะออนสาดอยู่เด้ค่ะแนวทางเฮาเข้าปานใดก็ด่าเฮาแหมค่ะโอ้ยเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้สากลพี่น้องพ้อกันใหม่มื้ออื่นแอดจะทยอยลงชุดชุดชุดนี่ล่ะให้เนาะค่ะอ้าวไปสู่กันต่อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ